แล้วก็เปิดเกมมาส่งนี่อีกแล้ว โอ้ หกหนึ่งหกเกม นี่ก็แล้วแต่นะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ The Elevator หรือว่า Lift นะครับนะ เกมนี้ก็เป็นเกมจาก หกหนึ่งหก เกมนะครับที่ผมเคยเล่นอย่าง Shoot Loop นะครับนะ เรื่องราวโดยย่อคือเราเป็นคนคนหนึ่งครับที่ทำงานเป็นพนักงานโรงแรมนะครับ แล้วขณะที่คืนนั้นต้องเข้ากะกลางคืนนะครับ ก็ปรากฏว่าไปเจอว่าลิฟต์ตัวหนึ่งเนี่ยมาทำงานแปลกๆ เราเลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาครับ ลองเล่นกันดู หกหนึ่งหก เกม Present โอ้โห The Elevator Lift ขึ้นลงสยองขวัญ กำกับและสร้างโดยลาฟาเอล บราซา ชื่อแม่งเท่จังวะ โอ้โห มี Executive Producer ด้วยเหรอ ยัสมิน บอฟฟิม ทำเป็นหนังเลยครับ เพลงโดยคาร์ลเคซี่ โอ้ <laughs> แต่บทจะ Special Thanks กันมันพืชเลยเหรอ เกมมันจะนำเสนอภาพแบบแนวกราฟิก พี เอส วัน นะครับ เหมือนคุณนั่งดูวิดีโอหรือแผ่นเกม พี เอส หนึ่ง เก่าๆ โอ้มีกล้องวงจรปิดด้วยแฮะ โอ้เปลี่ยนช่องได้ เมื่อกี้อะไร ไอ้นี่คือ อันนี้อะไรวะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่คือลิฟต์ตัวที่เสียใช่ไหม ลิฟต์ตัวนี้มันแปลกๆ คงจะต้องซ่อมลิฟต์ตัวนี้ละมั้ง แล้วก็มีภาพคนหายให้เดา เด็กหาย โอเคครับ เอาเป็นว่าเข้าสู่เกมเป็นทางการนะครับ ผมก็ลังงงว่าทำไมเมื่อกี้กล้องวงจรปิดมันถึงมีเหมือนใครสักคนอยู่หน้าลิฟต์เลยอะผมรู้สึกไปเองวะเนี่ย หรือนี่คือชั้นอื่น ผมไม่รู้นะครับ เกมมันเริ่มต้นหรือเล่นยังไง ลองเล่นไปก่อนละกัน สวัสดีครับเมื่อกี้เหมือนจะทำท่า T-pose ก่อนจะกลายร่างกลับมาท่าปกติด้วย สวัสดียามค่ำนะครับ ผมอยู่ที่ห้อง หนึ่งศูนย์ห้า ชื่อว่าคาริมมูซา คาริมมูซา คาริมมูซาอยู่ตรงนี้ครับ เอาเป็นว่าถูกต้องขึ้นไปได้เลย ตามนั้นครับราตรีสวัสดิ์ นี่คือ main game หรือมินิเกมครับ รู้สึกเหมือนชื่อพวกนี้จะเป็นชื่อแบบของคนที่ support เกมป่ะ ให้ผมทำอะไรวะเกมนี้ พอให้อยู่เงียบๆไม่ทำอะไรเนี่ยมันน่ากลัวอยู่นะครับไอเด็กนี่มันโผล่มาอีกแล้ว ใครสักคนอยู่ที่ลิฟต์นะครับอารัน อลอนโซนะครับ สวัสดีเพื่อน พอดีฉันมาพักที่นี่มาตอนเช้าวันนะ ฉันง่วงจังเลย ขอเข้าห้องหน่อยได้ไหม รอสักครู่นะครับ อารัน อลอนโซ ไม่แจ้งชื่อเหรอ อารัน อลอนโซ นะครับ อยู่ตรงนี้ โอเค เจอละ โอเค ขึ้นไปได้เลย ราตรีสวัสดิ์ มันเหมือนผีเด็กตัวหนึ่งนะครับ มายืนอยู่ตรงนี้นะ กุ้งกิง ไอ้นี่แม่งเดินมาด้วยท่าทีเซ็กซี่อีกแล้ว มันเป็นไข่วะผีเด็กตัวงองอ สวัสดีครับ มึงอย่ามาทีโพสดิสกอตที เฮ้ยพวกพอดีอยากเข้าไปในห้องหน่อยอะฉันชื่อว่าสกอต สกอตทีนะครับ ไม่มีครับ ผมไม่เจอเลยสกอตทีมีแต่สแตนอาร์ ซามูเอล แอล บาบาบา แพทริกวี ชื่อคุณไม่ได้ในรายการนะครับ ไปตายซะไปสารเลว ด่ากูเฉย สรุปจะมาเนียนพักจริงๆด้วยนะครับ แล้วเมื่อไหร่เกมมันจะเดินหน้าต่อ รีบเปิดอีกแล้วเว้ย อ๋อ ไม่นะ อ๋อ อ๋อย เลือด อ๋อ กลัวที่แคบ ฉันคิดว่าฉันคงจะเริ่มบ้าแล้วฉันทำงานหนักเกินไปโอเค อาจจะเป็นอย่างนั้นมั้งครับ เดิมทีก็น่ากลัวนะครับผมไม่ชอบอยู่ในที่แคบนะครับเหมือนลิฟต์อะและลิฟต์ที่เหมือนกับมันเงาไปกระจกทุกด้านนะครับแต่ไม่ได้ใสขนาดจะมองและเก็บรายละเอียดได้ทุกอย่างผมว่าน่ากลัวนะ สวัสดีครับพี่ชาย พาสคาลซาวซาโน สวัสดีจอร์จขอเข้าห้องได้ไหมฉันเหนื่อยเหลือเกินสวัสดีคุณซาวซาโนขอสักครู่นะรู้จักกันเหรอ นี่ไงพาสคาลซาวซาโนโอเคเข้าห้องได้เลยครับ ราตรีสวัสดิ์นะเพื่อน แล้วมันมีผีเด็กอยู่คนหนึ่งมันยัง ยืนอยู่ หายไปละ เนี่ยกลับมาละมันมายืนอยู่หน้าโต๊ะผมแล้วครับตอนนี้ แกจะออกไปไหมไอเด็กเวร โทรศัพท์เข้าเอาโอเค โรงแรมหกหนึ่งหกจอชมีอะไรให้รับใช้ครับสวัสดีนะจอร์จนี่นักสืบฮอฟแมนนะพอดีจะโทรมาเตือนน่ะว่าตอนนี้มีฆาตกรหลบหนีอยู่อ๋อโอเคครับคุณตำรวจว่าแต่ฆาตกรหลบหนีงั้นเหรอครับเราต้องโทรหาโรงแรมทุกที่ในพื้นที่อะนะเขาเป็นคนที่น่ากลัวมากเลยเหยื่อทุกคนนะเป็นเด็กหมดโอ้พระเจ้าช่วยแล้วคุณพอบอกได้ไหมครับว่าเขาเป็นคนยังไงคือเรามีรูปพรรณสันฐานของผู้ต้องสงสัยแล้วน่ะเป็นคนหัวโล้นตัวสูงแล้วก็ไว้หนวด โอ้พระเจ้าช่วยเออคุณพูดต่ออีกได้ไหมครับว่ายังไงตัวสูงหัวโล้นมีหนวดมีเคราขอบคุณที่เตือนนะครับคุณนักสืบผมจะจับตาไว้ขอบคุณที่รับฟังนะจอร์จราตรีสวัสดิ์ ตัวสูงหัวล้านมีเคราแล้วผมจะโทรไปหาเพื่อนได้ไหมอะครับที่มันขึ้นไปข้างบนน่ะผมปล่อยหัวล้านขึ้นไปหลายคนเลยนะครับเฮ้ยตกลงลิฟต์มันยังไงกันแน่วะเนี่ยเฮ้ยเอาเข้าไม่ได้อีกกำแพงล่องหน แสดงว่าต้องรอเรื่องราวเหรอเอารอบนี้เข้าได้ละเว้ย เด็กผมทองที่เห็นในภาพ แน่เลยหนูเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้โหหน้าเละเลยตาโบด้วย โอเคตามนั้นนะครับ เขาพาเรามา ถูกฆาตกรรมในนี้เหรอ อ๋อเนี่ยเหรอ นั่นบ้าอะไรวะน่ะฉันชักจะบ้าไปใหญ่แล้ว ไอ้นั่นเหรอพาสกาลซาซาโนซาซาโนตรงกับรูปลักษณ์ของฆาตกรที่ตำรวจกำลังตามหาอยู่เลย แล้วโทรหาตำรวจได้ไหมอ่ะ นักสืบฮอปแมนมีอะไรให้รับใช้ครับคุณนักสืบนี่คือจอร์จนะจากแผนกต้อนรับของโรงแรมหกหนึ่งหกเอาไงจอร์จมีอะไรสำคัญจะคุยกับฉันหรือเปล่าคือพอดีว่ามีแขกคนนึงที่เข้ามาพักครับแล้วมีรูปพรรณสันฐานใกล้เคียงกับเอ่อฆาตกรที่คุณกำลังตามหาอยู่ซึ่งเขาก็เพิ่งออกจากโรงแรมนี้ไป ขอบคุณสำหรับข้อมูลที่แจ้งนะผมมาส่งเพื่อนไปเช็คดู มาละอ่าไอ้นี่ไง คุณซาซาโน มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าจอชคุณดูประหม่านะอ๋อไม่มีอะไรหรอกพวกก็สบายดีว่าแต่ออกไปเดินมาเป็นยังไงบ้างก็ไปเดินผ่อนคลายนะให้กระชุ่มกระชวยว่าแต่เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะนายดูเหงื่อออกนะโอเคแหละไม่เป็นไรหรอกพวกแค่เหนื่อยๆนิดหน่อยฉันคิดว่านายแอบซ่อนอะไรไว้หรือเปล่านะเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอฉันไม่ได้ซ่อนอะไรไว้สักหน่อยฉันก็บอกนายแล้วไงว่าทุกอย่างสบายดี เชี่ยเกือบไปแล้วแฮะไอ้นี่มันน่าสงสัยจริงๆอ๋อถูกเอามาฆ่าหมกลิฟต์ปะวะเลือดหยดลงมาจากด้านบนของลิฟต์เปิดออกมาถูกฆ่าหมกลิฟต์จริงๆด้วยหันไปพาสข้าวมาแทงกูไหมวะไม่ใช่ใช่ไหมโอเคครับพระเจ้าช่วยแบบนี้ภาพต้องติดตาแน่นอนแล้วคือให้ทำอะไรต่อนั่นดีให้ทำอะไรอ่ะโอ้ยเท่านี้เลยเหรอคือก็น่าขนลุกนะครับแต่มีเท่านี้เลยเหรอ <laughs> สั้นมากเลยนะครับแต่บรรยากาศถือว่าทำดีนะสรุปนะครับอย่างที่บอกไปนะครับไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าคนกันเองนะครับคนนั่นแหละครับน่ากลัวที่สุดเนื้อเรื่องเป็นเส้นตรงจ๋าๆพอคาดเดาได้ตั้งแต่ต้นพอสายโทรมากิ้งก็รู้เลยว่าไอ้โล้นนะครับที่มีหนวดเนี่ยเป็นใครแต่เส้นตรงจ๋าๆไม่มีหน้า A ไม่มีหน้า B นะครับผมอาจจะเรียกว่าดีสุดๆไม่ได้นะครับแต่ก็เรียกว่าไม่แย่แล้วกันนะครับนั่นถือว่าทำบรรยากาศออกมาได้น่าขนลุกก็จบกันไปนะครับ <laughs> สำหรับ The Elevator นะครับหรือว่าลิฟต์หลอนซ่อนศพนะครับใครดูจบแล้วชอบกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับมีความคิดเห็นยังไงก็แล้วแต่สำหรับเกมนี้ก็บอกได้นะครับชอบยังไงชอบเพลงชอบบรรยากาศชอบมิติชอบการสื่อสารชอบสิ่งนำเสนอหรือว่าไม่ชอบตรงไหนก็บอกได้นะครับมานั่งคุยกันครับจะได้เกิดการถกเถียงเชิงสร้างสรรค์นะครับนะไว้เรามาคุยกันนะครับที่ช่องคอมเมนต์ข้างล่างนะครับขอบคุณ Super Thanks Super Chat แฟนตัวกลมทุกคนมากๆครับที่กดเข้ามาให้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เรามาคุยกันนะครับสวัสดีครับผม